มาบัดนี้เฮาก็สิได้ปิ้งปลานะพี่น้อง ปลาเข็ง ปิ้งปลาเข็ง เดี๋ยวเอามันขึ้นนี่เลย ปลาเข็งตัวใหญ่ๆ
ปลาหลายบ่
ปลาเข็ง ปลาเข็งแม่นเฮาเอือบเกลือ ปิ้ง
สวัสดีป้าบอกว่า เห็นแต่ลุงหนิงว่าลุงสิงว่า ลุงสิงว่ายางไปทั้ง
เอ้ายังบ่ตาย
เข้า
เฮ้ย ยังบ่ตาย ยังบ่ตายเลยอยู่นี่ก่อน
บ่พูดอยู่ไหนเฮี้ยนคอยหุ่น
ยังบ่ตายตัวไม่ เดี๋ยวเอาตัวไม่ใส่นะพี่น้อง เพราะว่ายังไม่ตาย ตัวเมื่อกี้นี้ยังบ่ตายเลย ยังดิ้นดิ้นอยู่ ชึบ นี่
โอ้มันจับเบ็ดอยู่บ่ มันจับเบ็ดว่าได้ตัวใหญ่
มาเบิ่ง
ไปเบิ่งว่าข่อยว่าได้เป็นน้ำลงอยู่
พี่โอ้ไอ้แดงอยู่พุ่นติ
โอ้พี่ลุงโมอีหยังป่าสาวลุงวี่อยู่พุ่น
ติ
ไปจับให้เขาโลด
ตัวนี้เขาเส้นยังมาตอมตัวนี้
ไปสิก้อย สดๆแม่น
ก้อยสด โอ้ หลายเมนู
ใส่หมด ใส่หมดแดง เคยกินบ่
ตัวนี้เด้ บ่เคยกิน
อันนั้นส่งไปเกาหลี
ตัวนี้
ไปประเทศเกาหลี
ออกเกาหลีเนาะ ตัวนี้เนาะ
ตามส่งไปประเทศเกาหลี
จัดการโดยสาวจ้อย <laughs> ไปแห้งส่งให้ย่าบ่สาวจ้อย
แม่น
ได้ครบเนาะ แบบนี้แหละเนาะ โดดๆมาเทื่อหนึ่งต้องใช้งานให้คุ้ม <laughs> นี่ปลาคอใหญ่
อืม
ตัวนี้เฮาเส้นยังกินปลาคอ
มันใส่สมมะขามเอ้ยสมมะแดง
โอ้ ส้มแดงเฮ็ดบัดนี้บ่อันนี้ฮะสาวจ้อย เบิดนี้เลยบ่นี้
แม่น
โอ้ เจ้าเฮ็ด คั่วปลา เฮ็ดปลาแห้ง ส่งมาให้แม่ย่าเพิ่นอยู่เกาหลี มาเฮามาทำหน้าที่เฮาต่อ คือปิ้งปลา จึ๊บ ใกล้จะสุกแล้ว ใกล้จะสุกแล้ว ตัวที่สุกเราก็แยกออกเลยเนาะพี่น้อง ปิ้งไปเรื่อยๆ กว่าจะหมด นี่
เขาก็สิเก็บหม้ออยู่นี่
โอ้ย
กินกันหิวก็เลย
จุดจุด
นอนบ่หลับเลยเตาต้องติดนี่ เดี๋ยวเตาหนึ่งเนี่ยออกมานั่งอีกก็ได้
เดี๋ยว นี่
ถ้ามันไฟแห้งเอาเตาสีเตาตักใส่ก็ได้
โดย
คนตักทานนี่เลย
นี่พี่น้อง ปลาค่อใหญ่คั่วแล้ว
พี่ ตัวเพิ่นให้เพิ่น ตัวเพิ่นให้กิน
ไม่อย่างนี้
ก้อย ก้อยมดแดง
ก้อย
ก้อยมดแดง ก้อยมดแดง
ก้อยมดแดง
ก้อยมดแดง
ก้อยปลา
ก้อยมดแดง
ก้อยมดแดง
เคยกินบ่
ครับ
เจ้าเคยกินบ่
กินอยู่
เอาบุก
แต่บ่ค่อยกิน
หิวกินเลยเด้อ
บ่ค่อยกินปานใด ก้อยมดแดง
แม่นบ่
อันนี้
ถ้าผมก็ใส่มะนาวสิ
ก้อยมดแดง
ฮะ
มดแดง
ใส่มดแดงคือกัน
ทางนี้บ่ใส่บักนาว
มดแดงมะกอก
โอ้ ใส่บักกอก มันเป็นจังได๋ ผ่านบ่
แซ่บสุดยอดเลย
สมคำล่ำลือบ่
ข้อยบ่กินนะ ปกติ
ปกติ
แต่ข้อยซิม ข้อยซิมแล้วสองคำละ มันแซ่บมันนะ
แม่นบ่
เออ ลืมคาวไปเลย ก้อยมดแดงพี่น้อง มากินก้อยมดแดงนำกันเด้อ
เพราะว่าเขาคั่นน้ำข้าวมันออกไหม
กินก้อยมดแดง เห็นบ่ มดแดงนี่อำลำเลย
ดูเด้อ
คำใหญ่ๆ บ่กินเนาะ สามคำแล้ว <laughs> ยังบ่ทันได้กินเด้อ นี่ยังซีมอยู่เด้อ
ซิม ซิม อันนี้ซิม ซิมพอให้ฮู้รสชาติ
ยังบ่ฮู้บัดนี้
ของหวาน
ตัวนั้นก็ยังเผ็ดบ่แห้งละ สิเอาลูกโดดมาอีก
เอาใส่กับที่เดือด เอาเหนียว กินหอนๆ
เอ นี่คือผลงาน
ขม
ผลงานน้อง
วางอยู่นั่นเนาะ
ปิ้งปลาเข็ง
ไปปิดหนังก่อน
ตัวไม่แน่ดอกแค่สองนิ้ว
ตัวใหญ่เลยอยู่พื้นพุ่นปิ้งก่อนเลยซุกแล้วปะอยู่
ก้อยมดแดงก็แซ่บเนาะ
เขากินแต่แบบสีท่าน
บอกคิดว่าก้อยมดแดงจะแซ่บอันนี้ว่ะ
ใจเขาบีบน้ำข้าวออก
มาได้ปะต้อมสาวจ้อยมากินข้าวก่อน
กินเขาก้อนจังอันใส่ข้าวเหนียวสิข้าวเหนียวไม่กินห่อน
มกปลาให้เมียกิน
โอ้
มกไปเลย
ๆปลาขาว
มกใส่กะทิ
บ่เลย
มกไปเลย
มกใส่ใบตองแหละตำเครื่องให้อีตู้นี่ ตำพริกแห้ง
กินข้าวเมียเขาบ้างเนี่ย
ต่างกูนี่นะ แม่นล่ะ เอา
ก้อยมดแดง
ใส่ปลา
ไอ้อิวดูแน่ไปแล้วเนาะ
ใส่ปลาวะ
จะได้จัดเต็ม
เต็มต้มปลาคอ ต้มปลาคอสมุนไพร
มันไปเห็นอยู่
โอ้ได้ของปล่อยให้เราเห็นอีหลีเราโทษถามเลยเด้
เห็นระบบหมด
กินหัวเลย
กินนี่มันไข่โอ้แซ่บแซ่บ
คำเยอะๆเนาะ
งั้นละน้อยก็กินข้าวหลายๆก็จ้อยกันนี้ ไปเยอะ
ข้าวเลยให้กินหลายก้อนโมง
แน่เหลืองๆแซ่บ
มีกลางได้แข็งมีกลาง
นี่จะมีมกปลาอยู่เอาไปมกอื่นวะ
แซ่บบอ
คืนเลย
แซ่บบอ
ๆขันยกสองโป๊นี่สุดยอดละ
ขันยกโปเดียวดิ
ขันยกสี่โป๊บ่ได้เลยนะ จ้าจะยังยกให้บ่สี่โป๊เลยยกบ่ได้ ยกให้สองโป๊กัน5 ดาว
ของโยของกินหลายเนาะอยู่บ้านเนาะบ้านเนาะ
กินหลาย
ของโยของกินหลายเนาะแบบ
อุดมสมบูรณ์
แบบป่าแบบ ตัวแม่งตัวใหญ่ตัวหลาย โบราณแบบ
อันนี้พระเอกรองของซ่องอันนี้
ผมมี
ตลก
กูเอาเลยเด้ออิ๋ว ทุกยอดของบ้านเขาน่ะเสียงหัก
เศร้าเหรอยังบอก
เอาถามเมียกูเบิ่งมึงถามเมียกูเบิ่ง
แซ่บได้
เอา
โอ้เวลาไปนั้นลอกหนังออกซับซับซับ
มึง มึงถามเมียกูเบิ่งระวังกบไปเสียงหักเมียกูจะเอาตัวไหนอ่ะ
ซับซับซับเอามันยัดตัวตก
สาวจ้อยสาวจ้อยเอาตัวใดกบกับกีกันคะ
ค่ะ มันแซ่บไหน
เพราะว่า
ลอกหนังแล้วก็มาเฮ็ดอ้วนเนี่ย
เฮ็ดอ้วนใส่ตะครบ
เจ้าเสื้อคอยบอก
กบกับที่ข้างหันจะเลือกที่ข้าง
บอกว่า
เขาเลือกเสียงหัก
ความหมายคือเอาตัวกบมาเป็นนั่นใส่อ้ว แล้วซับเอาเนื้อข้างๆนี่มายัดใส่ตะกบแซ่บ
กินข้าวแซ่บกบ เอาเรื่องจริง
บอกว่า
บ่ว่ากัน
มันบ่เบื่อ
เขาเคยกินนะคะ
บ่เบื่อว่ะ
ท่านมีหนังมันเบื่อ
แต่ว่าคันซุกเลยลูกกิน คันมาให้ไปเก็บมาเฮ็ดแบบ
อย่างเดียวกับอย่างเดียว
ไม่รอนั่ง
อย่างเดียวก็คืออย่างเดียว
หาเข้ามากินสีนะ
จำนั่นนี่ทำบุญบวชหมดแล้วนี่เนาะ
โมจะมาบุญบวชหรอก
นั่นเองบ่
ขาเด้อ
คือบอกบุญบุญปี
ปล่อยไปแล้วว่าบุญบวช
นี่อาหารเมียคอยนี่ตู้มือนี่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 
อ๋อกินจะไป
นี่
เฮ็ดเองแล้วมื้อเช้านี่เบิดถ้วยหนึ่งแล้วผู้เดียว
ของเขาน่ะ
ไม่ลายแล้วเตียง
เขาเองของเขาเอง
เพราะว่า
อาหารประจำวันเขา
คิดในสั้นอ่ะ
แม่
เพื่อนมักอันนั้น
กินลูกล่านี่แหละ
จำข้าวเหนียวแน่ข้าวเหนียวจ้ำ
มีแนวอื่นอีกวะมันมีกับน้ำไม้หั่นแหละ
ไม่ครับพัก
อาบ้องว่าซั่นล่ะบ่
อาบังอาบังวะ
ยังก็
อาบ้อง
วัฒนธรรมแต่ละหม่อง
เอาบ้องกับน้องไม่ภาษาเราพึ่ง
ภาษาลาวเทิงช่วย
เออเมนเมนเราถึงช่วยช่วยเกินนะบัง
อาบัง
โอ้คือเดี๋ยว
เราอาบ้อง
แต่ทางนั้นเอิ้นอาบ้อง
แมน
ถ้าอาบังเลยลงมาทางใต้
จะโดยคือกันบ้านเขาจะโดยเขาจะวะ
ไม่ละน้อย
จะวะ
ขอบใจ
จะวะ
เอาไป
คันป่ากับเสีย
โอ้ย
ก็ว่าให้
พอละกินบ่เบิด นี่
ปลาเข่งง่ายนี่นะ
เฮาจับมาเฮาก็ปิ้งปิ้งเองพร้อมเฮาก็กินพร้อม
ต้องปิ้งเองวะ
มันตัวกติของ
นี่นี่นี่
เฮาอยู่แบบนี่บดีขาหมูหน่อยเนาะหมูกระโดนเนาะ
เดี๋ยว
เจ้านางเนาะ
กินปลาก่อน
เดี๋ยวเอาจังซี่
ขาเด้อ
ค่ะเด้อกินข้าว
จังซี่ คอยตีลูก
มื้อนี้มากินข้าวแรง
ไปเด้อพี่จุ๋ม
จับขึ้นมาบางนึงนี่
เอาวิธีได้นี่23นี่
นี่
สิมาฮับเลยไป มาฮับอยู่นครพนม
โหนี่รถคันนี้นี่คันนี้ซื้อเงินสดขับไปได้เลยซื้อเงินอีก5,000หอดล้านหนึ่ง
โอ้ยยานเพิ่นนั่นอยากเอาข้ามก็ให้เพิ่นจอดนครพนมก็ได้เขามาเอา
หกล้อก็ได้หกล้อจอดอยู่วัดขามเรือมาได้เลย
คือบ่เอา18ล้อไปเลย มันจังได้หลายคน
ขนาดไป
เดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวกันเด้อ
เออว่าอยู่กับผัวให้
ได้เลยพ่อ
ไงมีให้เราไม่รวยเลย
ครับอย่าด่าผัวน้ำเด้อ
ด่าแล้วสัญญาแล้ว
ของเราเขาบอกเคยด่ากันหรอก
โอ้ยบ่เหลือแล้ว
อันนี้เกิดที่ตรง
เขาด่าบ่เจ็บคือบ้านเฮาดอก
ป้อนเข้านกแขนนะ
ไอ้มึงทำมาหากินรับลื่นเลยมึงร่ำมันรวยไปอยู่ประเทศเขาครับอยู่ดีมีแห้ง
นี่แขนหานี่ไหมนี่แขนทางขวานี่ไหมทางขวานี่ไหมนี่แขนทางขวานี่ไหม
หาเตียงค่ำแน่นี่ผูกแขนมันไหนมันลงยูทูบไอ้มันดังล่ะ
โอ้
เห็นสนามบิน
คำน้ำ
มันไปวังไดสนามบินนี่ปุ๊บ
แบ่งพันอีกแบ่งพัน
จกเอาไว้เบิดเด้ออยู่ดีมีแห้งมาเมืองไทยก็อย่าท่วมอย่าท่วมอย่าตื่นเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่เอ้ยไอ้รักสมรักษาอยู่ดีมีแห้งไอ้เจริญเจริญเรื่องเอามาพาผูกให้
คนห้องแล้ววะ
สาว
เอาก็ได้เอา
หลานน้อย
หน้าตั้นเลย
หลานน้อย
แขนไหนคือกันเลยมาเด้อเอ้ยมาน้ำกัน
ไปเพิ่นแล้วนะ
โอ้ย
เดี๋ยวสิหดตีนเด้อ เพราะว่า
เหลือแต่หลาหน้ากายนะ
โดยหล้าน้อยนากาย น้องสาวหล้า
สาวหล้า สาวหล้านากาย ตีนหดหยังมาเตรียมหยังแน่
พี่น้องสำหรับคลิปที่ เฮากินข้าวแลงร่วมกับญาติพี่น้องของทางบ่าวตอมเนาะเพิ่นก็ต้อนรับเฮาเป็นอย่างดีเนาะพี่น้องแล้วก็ นี่มันคือ ฮีตของคนอีสานหรือว่าของคนลาวเฮาเนาะกะจะถ้าว่าไปมาหาสู่กันแบบดนๆได้มาหากันเทื่อนึงนานๆทีได้มาหากันเทื่อนึงกับเพิ่นก็จะผูกข้อต่อแขนให้เฮาแบบนี้เนาะเฮาก็ดีใจหลายที่เพิ่นรับต้อนรับเฮาเป็นอย่างดีสำหรับ EP นี้ก็จะจบเพียงส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะขอบใจ
ความประทับใจพี่น้อง
คือเหงื่อออกหลายแท้
น้ำ
<laughs> บ่น้ำบ่เออเมื่อกี้นี่สมมาเพิ่นเด้เนาะ สมมาปู่ย่าเนาะ
ภาพสุดยอดเลย
นี่หู เต็มจอ ดับแล้วจอนะเห็นแต่จอมืดบ๊ายบาย